เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบของผมก็คือว่าถ้าเลือดเข้าตา อิหร่านก็จะทำในสิ่งที่โดยปกติแล้วเขาก็ไม่อยากจะทำ ถึงแม้ว่าจะยอมรับว่า น้ำมันต่างๆพวกนี้เนี่ยโลกเขายังต้องการอยู่นะรวมทั้งพันธมิตรเช่นจีนเช่นหลายๆประเทศเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนที่ดีของอิหร่านเนี่ยยังต้องการน้ำมันอยู่นะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปทำอะไรแล้วทำให้ราคาน้ำมัน มันสูงขึ้นมากแล้วก็มีการขาดแคลนเนี่ยเพื่อนเราจะลำบาก แต่ว่าในสถานการณ์ที่เลือดเข้าตาเนี่ยต้องตั้งคำถามว่า ยังต้องคำนึงถึงเพื่อนอยู่หรือเปล่า รายสำคัญที่นำเข้าน้ำมันที่ผ่านช่องแคบฮอร์มุสก็คือ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ จีน นะแล้วก็แน่นอนไทย <laughs> ไทยเนี่ยประมาณ 70% ขึ้นไปเนี่ยต้องอาศัยน้ำมันจากตะวันออกกลาง
ค่ะ
แล้วก็น้ำมันจากตะวันออกกลางที่เราซื้อเนี่ย ก็ค่อนข้างเยอะประมาณ 60% เนี่ยต้องผ่านช่องแคบฮอร์มุสเพราะฉะนั้นถ้าถามผมมีความเสี่ยงมากไหมมีความเสี่ยงมาก
คือถ้ามองด้วยเชิงเหตุผลแล้วก็ความจำเป็นในการค้าขายด้วยเนี่ยค่ะอาจารย์ไพพลมองว่าอิหร่านเขาจะกล้าปิดช่องแคบฮอร์มุสเลยเหรอคะอาจารย์
สวัสดีครับคุณกีตาร์ครับ
ค่ะอาจารย์คะสัญญาณจากทางตะวันออกกลางดูไม่สู้ดีนะคะมีรายงานจากสื่อท้องถิ่นที่บอกว่าอิหร่านอาจจะกำลังพิจารณาปิดช่องแคบฮอร์มุสนะคะแล้วก็ยังมีนักวิเคราะห์บางค่ายบอกว่านอกจากปิดช่องแคบฮอร์มุสระวังจะไปโจมตีพื้นที่พลังงานของประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะอาจารย์ไพพลประเมินความเสี่ยงเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ก็คงประเมินเหมือนกับ ผู้เชี่ยวชาญต่างๆ เขาประเมินกันนะฮะก็คือว่า ประเด็นณขณะนี้เนี่ยมันก็มีการสู้รบกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะ มีการส่งทั้งโดรนทั้งจรวด ทุ่มใส่เข้าหากันระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยนะฮะ มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่13มิถุนายนแล้วนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีท่าทีที่จะ ยุติหรือมีโอกาสที่จะเจรจาอะไรต่ออะไรกันนะเพราะนั้น มันก็ย่อมเพิ่มความเสี่ยง ให้กับตลาดน้ำมันโลกแน่นอนอยู่แล้วเลยเพราะว่า อิหร่านเนี่ยเป็นผู้ผลิตรายใหญ่นะ ใหญ่เป็นที่3ในโอเปก ไม่ใช่แค่นั้นแต่เพียงอย่างเดียวอิหร่านก็อยู่ในจุด ในตะวันออกกลางที่เต็มไปด้วยประเทศที่ผลิตทั้งน้ำมันและแก๊สธรรมชาติ แล้วก็คุมเส้นทางที่สำคัญเมื่อกี้นี้ที่เราพูดกันก็คือช่องแคบฮอร์มุซ นะฮะซึ่งเป็นช่องแคบ ที่อยู่ระหว่างอิหร่านกับโอมานนะฮะความจริงก็ไม่ได้แคบมากเท่าไหร่นะ30กว่ากิโล แต่ว่าเส้นทางเดินเรือเนี่ยร่องน้ำเนี่ยประมาณสักไม่ถึง10กิโล
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่าเป็นช่องแคบพอสมควรแล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีอิหร่านก็ มี คล้ายๆอิทธิพลเหนือน่านน้ำนั้นอยู่ในระดับหนึ่งนะมีฐานทัพเรืออยู่ที่นั่นนะแล้วก็ครอบครองเกาะเล็กๆในช่องแคบนั้นอยู่ นะเพราะนั้นก็มีโอกาสที่อิหร่านเองก็อาจจะ ลงไม้ลงมือที่จะ ขัดขวางการขนส่งน้ำมันออกจากอ่าวเมื่อกี้นี้ที่คุณกีตาร์บอกอะนะน้ำมันที่ผ่านช่องแคบฮอร์มุซเนี่ย มันไม่ใช่มีเฉพาะอิหร่านแต่เพียงอย่างเดียวนะมันมีจากคูเวตมีจากกาตาร์มีจากและซาอุในบางส่วนเนี่ยนะ รวมกันก็ 20% ของโลก นะ 20% ของโลกเนี่ยโลกใช้วันหนึ่งประมาณ100ล้านบาร์เรล นะคิดอย่างคร่าวๆ100ล้านบาร์เรล เพราะนั้นไอ้ที่ผ่านอยู่เนี่ยก็ประมาณเกือบ20ล้านบาร์เรล20ล้านบาร์เรลนี่เยอะไหมเยอะมากนะประเทศไทยเนี่ย เราทราบไหมใช้วันละกี่ล้านบาร์เรล1ล้านบาร์เรลเท่านั้น
ค่ะ
<laughs> น้อยกว่าน้ำมันที่มันผ่านช่องแคบฮอร์มุซอีก นะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามีอุปสรรคในการเดินเรือผ่านช่องแคบเนี่ย
ค่ะ
น้ำมันส่วนเนี่ย ก็จะออกมาสู่ นอก เขต ซึ่งนอกเขตเนี่ยส่วนใหญ่ที่ออกมาเนี่ยในช่องแคบนั้นเนี่ยก็ออกมาแถวแถวบ้านเราก็คือเอเชียนั่นเอง นะรายสำคัญที่นำเข้าน้ำมันที่ผ่านช่องแคบฮอร์มุซก็คือ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ จีน นะแล้วก็แน่นอนไทย <laughs> ไทยเนี่ยประมาณ 70% ขึ้นไปเนี่ยต้องอาศัยน้ำมันจากตะวันออกกลาง
ค่ะ
แล้วก็น้ำมันจากตะวันออกกลางที่เราซื้อเนี่ย ก็ค่อนข้างเยอะประมาณ 60% เนี่ยต้องผ่านช่องแคบฮอร์มุซ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความสำคัญ ต่อตลาด น้ำมันโลก แล้วถ้าพูดตรงประเทศไทยก็ต่อประเทศไทยค่อนข้างมากในแง่ของพลังงานครับเพราะฉะนั้นถ้าถามผมมีความเสี่ยงมากไหมมีความเสี่ยงมาก นะฮะมีความเสี่ยงมากก็แทบจะไม่ต้องพูดอ่ะ เมื่อกี้คุณกีตาร์ก็รายงานแล้วว่าราคาน้ำมันตลาดโลกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 10% ละ นะบ้านเราเนี่ยจริงๆ ถ้าไม่มีการแทรกแซงผ่านกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยป่านนี้ผมว่าขึ้นไปประมาณ80สตางค์ต่อลิตรแล้วเป็นอย่างน้อยนะ
ค่ะ
เพราะว่าที่เราอั้นไว้อั้นครั้งแรกเนี่ยตอนมันมีการสู้รบประมาณสัก
อืม
4-5 วันแรกเนี่ยราคาน้ำมันในตลาดโลกก็พุ่งขึ้นไป ประมาณ 7% 8% แล้ว
ค่ะ
ซึ่งหมายความว่าถ้าไม่มีการแทรกแซงโดยกองทุนน้ำมันเนี่ยราคาขายปลีกในประเทศไทย ต้องเพิ่มขึ้นที่ปั๊มเนี่ย
อืม
ประมาณลิตรละ50สตางค์แล้ว นะแต่ว่าที่มันไม่เพิ่มทันทีก็เพราะว่ามีการแทรกแซงโดยใช้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
ค่ะ
ก็แทรกแซงก็คือว่า แทนที่จะเก็บ เข้ากองทุนสมมุติลิตรหนึ่งบาท50หรือบาท60เนี่ยนะก็ลดลงให้เหลือสักบาทหนึ่ง นะและเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาขายปลีกก็ยังอยู่ที่เดิม นะพูดง่ายๆว่ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยอุดหนุนอยู่ตอนนี้ประมาณลิตรละ50สตางค์
ค่ะ
อันนี้พูดถึงดีเซลนะ
ค่ะ
เบนซินก็มีขนาดอาจจะลดลงและ Product อื่นๆก็เช่นเดียวกันครับ
ค่ะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนี่บอกว่า
ก็โดยสรุปคิดว่า ความเสี่ยง
หนุน3รอบแล้วนะคะในรอบ1สัปดาห์แต่คือล่าสุดก็สุดอั้นค่ะอาจารย์เมื่อเช้าขึ้นไปแล้วอีก30สตางค์ค่ะยกเว้นดีเซล
ใช่ครับ ก็มันขึ้นทุกวันเพราะว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกมันขึ้น ทุกวัน
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงก็ตัดสินใจว่าคงต้องผ่อนให้ ยอมให้ผู้ใช้น้ำมันได้รับภาระบ้างแต่ไม่
ค่ะ
100% นะ
ค่ะทีนี้คือจุดที่
เพราะตอนนี้ 100% คง 100% คงลำบากเพราะว่าสถานการณ์การเมืองบ้านเราก็ดูไม่ค่อยดีด้วย <laughs> เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาใจประชาชนหน่อยว่างั้นเถอะผู้ใช้น้ำมันหน่อยครับ
ค่ะอาจารย์ ค่ะทีนี้คือเส้นทางในการขนส่งของช่องแคบฮอร์มุสนะคะเมื่อสักครู่ที่อาจารย์พูดถึงหนึ่งในนั้นก็คือปลายทางคือจีนด้วยนะคะจีนดูเป็นพันธมิตรที่สำคัญของอิหร่านนะคะก็เลยทำให้มีแนวคิดอีกด้านหนึ่งว่าอิหร่านคงจะไม่ปิดช่องแคบฮอร์มุสระดับปิดตายเพราะยังไงก็ต้องส่งน้ำมันไปให้พันธมิตรของเขานะคะหรือว่าเขาก็ไม่น่าจะอยากเพิ่มโจทย์เพราะตอนนี้เฉพาะโจทย์กับอิสราเอลและก็อเมริกาก็น่าจะหนักมากแล้วนะคะคือถ้ามองด้วยเชิงเหตุผลแล้วก็ความจำเป็นในการค้าขายด้วยเนี่ยค่ะอาจารย์ไพพลมองว่าอิหร่านเขาจะกล้าปิดช่องแคบฮอร์มุสเลยเหรอคะอาจารย์
คือสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย จะเรียกว่ามัน เข้าขั้นรุนแรงอยู่แล้วนะ เพราะว่าอิหร่านเองก็โดนโจมตีหนักเลยถึงแม้ว่าจะตอบโต้ แล้วก็ส่งทั้งจรวดส่งทั้งโดรนไปทิ้งระเบิดเมืองในอิสราเอลได้ในระดับหนึ่งก็ตาม แต่ว่าข้อสำคัญก็คือว่าตอนนี้เนี่ย คู่ต่อสู้หรือว่าศัตรู ก็มีระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเท่านั้น ถ้าแค่นี้เนี่ยมันยังพอ จะใช้คำว่าพอฟัดพอเหวี่ยงอยู่สักหน่อยนะ แต่ว่า
ค่ะ
อย่างที่เราพยายามที่จะเงี่ยหูฟังว่าแล้วสหรัฐจะว่ายังไง
ค่ะ
นะสหรัฐจะว่ายังไงก็อย่างที่เราฟังพระเอกของเราเนี่ยทรัมป์เนี่ยนะพูดอยู่เสมอบอกว่าหนึ่ง อิหร่านต้องไม่มีอาวุธนิวเคลียร์อันนี้ชัดเจนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ในอิหร่านเนี่ย สหรัฐยอมไม่ได้อยู่แล้วนะ ก็มีความเห็นเหมือนกับอิสราเอลอะว่างั้นดีกว่า แล้วก็สองก็คือว่าการที่อิสราเอล เอาทั้งเครื่องบินแล้วก็จรวดแล้วก็โดรนไปทิ้งระเบิด อิหร่านก่อนเนี่ยเป็นผู้กระทำก่อนเนี่ย สหรัฐ ไม่มีส่วนร่วม ในวงเล็บโดยตรง <laughs> ต้องวงเล็บโดยตรงหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วโดยอ้อมต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าอาวุธทั้งหลายที่อิสราเอลใช้ในการไปบอมอิหร่านเนี่ยมันมาจากสหรัฐเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วนะ แต่ว่า สหรัฐเองก็กักไว้ก็คือบอกอิหร่านบอกว่าเอ้ยฉันไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงนะ เพราะนั้นอย่ามายุ่งกับ คนของฉัน คนของฉันก็คือพวก ฐานทัพทั้งหลายที่มีอยู่ใน Middle East อยู่ในตะวันออกกลางซึ่งก็มีอยู่หลายจุดด้วยกันรวมทั้งกองทัพเรือด้วยนะเขาก็มีกองทัพเรือที่5อยู่ที่นั่นด้วยนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าสหรัฐยังไม่ได้เกี่ยวข้องแต่ว่าอย่างที่เราทราบกันดีเมื่อ 2-3 วัน ที่แล้วเนี่ยโลกก็เงี่ยหูฟังว่าแล้วทรัมป์จะว่ายังไง เพราะว่า อิหร่านเนี่ยไม่หยุด ยิวก็ไม่หยุด ก็ยังสู้รบกันอยู่ต่อไป สหรัฐจะเข้าไปแทรกแซงยังไง ก็เราก็ทราบแล้วตอนนี้ว่าทรัมป์ก็จะบอกว่าเอ้ยขอเวลาอีก2 อาทิตย์ ขอให้มีการเจรจากันก่อน โดยมีความหวังว่าถ้าเจรจาแล้วก็สงบศึกได้สหรัฐก็ไม่ต้องใช้ กำลังทหาร แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะ เจรจากันสงบหรือไม่เพราะนั้นอันนี้คือประเด็นไงประเด็นก็คือว่า ถ้าเจรจาไม่สำเร็จ โอกาสที่สหรัฐจะเข้าร่วมกระโดด ไปเป็นผู้เล่นวางดีกว่าก็คือส่งทหารไปรบแล้วก็แน่นอนถ้ารบจริงๆก็คือไปบอม อิหร่านนั่นเอง ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ย ผมว่าเลือดเข้าตาแล้วสำหรับอิหร่าน ถึงแม้ว่าจะยอมรับว่า น้ำมันต่างๆพวกนี้เนี่ยโลกเขายังต้องการอยู่นะรวมทั้งพันธมิตรเช่นจีนเช่น หลายๆประเทศเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนที่ดีของอิหร่านเนี่ยยังต้องการน้ำมันอยู่นะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปทำอะไรแล้วทำให้ราคาน้ำมัน มันสูงขึ้นมากแล้วก็มีการขาดแคลนเนี่ยเพื่อนเราจะลำบาก แต่ว่าในสถานการณ์ที่เลือดเข้าตาเนี่ยต้องตั้งคำถามว่า ยังต้องคำนึงถึงเพื่อนอยู่หรือเปล่า เอาตัวให้รอดก่อนดีกว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบของผมก็คือว่าถ้าเลือดเข้าตา อิหร่านก็จะทำในสิ่งที่โดยปกติแล้วเขาก็ไม่อยากจะทำและโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการปิดช่องแคบฮอร์มุซเนี่ย ซึ่งถ้าปิดได้นะ ถ้าปิดได้ 90% หรือ 100% ขึ้นไปเนี่ย โลกขาดแคลนน้ำมันแน่นอนราคาน้ำมัน ไม่ต้องพูดถึง100เหรียญนะจะเป็นร้อยเท่าไหร่เหรียญเนี่ย เป็นไปได้ค่อนข้างมากอาจจะขึ้นไปถึง200เหรียญด้วยซ้ำไปต่อบาร์เรล นะอันนั้นคือกรณีที่อิหร่านเลือดเข้าตาก็คือโดนลุม นะโดนลุมทั้งยิว โดนลุมโดยสหรัฐก็เข้าร่วมด้วย แล้วก็จะมาทิ้งระเบิดข้อสำคัญคือจะมาทิ้งไอ้ระเบิดไอ้ที่มันสามารถที่จะทำลายล้าง อุปกรณ์การพัฒนานิวเคลียร์ที่อยู่ใต้ดินของอิหร่านซึ่งณขณะนี้เนี่ยยิวไม่สามารถที่จะอิสราเอลยังไม่สามารถที่จะทำลายได้ ถ้าสหรัฐเข้าร่วมเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสที่จะไปทำลาย ไอ้การสถานีพัฒนานิวเคลียร์ที่อยู่ใต้ดินของอิหร่านเนี่ยมันจะมีมากขึ้น และอิหร่านก็จะสูญเสียค่อนข้างมาก ทั้งความสามารถในการพัฒนา นิวเคลียร์ รวมทั้งบ้านเรือนและก็กองทัพต่างๆก็จะ ได้รับความเสียหายมากอันนั้นคือกรณีที่อิหร่านเลือดเข้าตา ถ้าเลือดเข้าตา ผมว่าโอกาสที่เขาจะมีความพยายามที่จะปิดช่องแคบฮอร์มุซ รวมทั้งการเอาระเบิดไปทิ้ง ไอ้แหล่งผลิตน้ำมันและแก๊สธรรมชาติในประเทศอื่นเนี่ยมีค่อนข้างมากครับ
ค่ะอาจารย์คะคือเหตุการณ์จะถึงขั้นอยู่เข้าภาวะช็อกเกิด oil shock แบบที่เคยเกิดขึ้นกับโลกในปี 1970 ที่ก็มีความขัดแย้งในพื้นที่ตะวันออกกลางหรือเปล่าคะอาจารย์
อ๋อใช่ครับในอดีตก็ <laughs> จริงๆแล้วผู้เล่นก็ คนเดิมอ่ะก็คือยิวกับอาหรับ อีตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยิวกับ อียิปต์ เป็นหลักเลยนะอิหร่านมีส่วนร่วมน้อยมากณขณะนั้นนะการต่อสู้ระหว่างอียิปต์กับยิว ตอนนั้นก็ก่อให้เกิด วิกฤตการณ์น้ำมันขึ้น แล้วก็ราคาน้ำมันก็พุ่งพรวด4เท่าตัวนะฮะตอนนั้นเนี่ย4เท่าตัว ซึ่งสูงค่อนข้างมาก แล้วก็ยังแพงมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นผู้เล่นเดิมก็คืออิสราเอลอยู่แต่ว่าไปเปลี่ยนคู่ชกแล้วก็คือแทนที่เป็นอียิปต์ก็จะเป็นอิหร่านแล้ว
ค่ะ
ซึ่งก็ รุนแรงอาจจะพอๆกันก็ได้นะฮะก็เราก็ต้องดูสถานการณ์ว่าจะเป็นยังไงก่อนครับ
ค่ะสี่เท่าตัวแต่ตอนนั้นราคาน้ำมันถูกกว่านี้หรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ถูกต้องครับราคาน้ำมันมันแค่เหรียญเดียวเหรียญ2เหรียญเอาไว้กันดีกว่า4เท่าตัวก็คือ4เหรียญต่อบาร์เรล แม้4 เหรียญแต่ดับเบิลในปัจจุบันนี้มันก็ถูกมากนะแต่ว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
เมื่อประมาณสัก 40-50 ปีที่แล้วมันก็ค่อนข้างแพงเพราะมันกระโดดพรวดขึ้นไปค่อนข้างมาก แล้วก็โลกก็เกิดอาการช็อกเลยจาก4เหรียญจากเหรียญไปเป็น4เหรียญแล้วหลังจากนั้นก็เลิกช็อกแล้วเพราะว่ามันก็เพิ่มขึ้นเกือบจะเรียกว่า ทุก 2-3 ปีนะเพิ่มขึ้น เป็น 5-6 เหรียญ 5-6 เหรียญก็แย่แล้วนะขึ้นไป10เหรียญก็มี นะแล้วก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะแล้วก็อำนาจของโอเปกก็มีมากขึ้น แล้วก็เกิดวิกฤตอิหร่าน นะที่อิหร่านเนี่ยเกิด วิกฤตก็คือมีการเปลี่ยนการปกครอง นะแต่ก่อนนี้พระเจ้าชาเป็นกษัตริย์ครอง อยู่ในระบอบของกษัตริย์อยู่ ก็มีการเปลี่ยนแปลงมาเป็นผู้นำทางศาสนา เนี่ยผู้นำศาสนาที่โพกหัวแล้วก็มีเครายาวๆพวกนี้ ก็เข้ามาครองอำนาจแล้วก็ไล่พระเจ้าชาออกไป แล้วก็ มีความปั่นป่วนในเรื่องการผลิตการส่งออกน้ำมัน ทั้งในอิหร่านและก็ในประเทศต่างๆราคาน้ำมันก็ยิ่งพุ่งพรวดขึ้นไปอีก นะเพราะฉะนั้นในยุคนั้นก็ประมาณ 30-40 เหรียญ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้ว แต่ว่าเรามองย้อนกลับไป 30-40 เหรียญณปัจจุบันนี้มันก็ถูกค่อนข้างมากนะราคามันก็เลยเพิ่มขึ้น มาโดยตลอด แล้วก็เกิดวิกฤตในบางช่วงบางเวลา เช่นเรื่องของ สงครามอ่าวอย่างนี้เป็นต้น สงครามอ่าวนี้ก็ทำให้ราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นทุกครั้ง ที่มีความวุ่นวายทางด้านการเมือง ในภูมิภาคในตะวันออกกลางเนี่ยไม่ว่าในประเทศไหนก็ตามนะที่ผมเล่าให้ฟังคือมีทั้งอียิปต์มีทั้งอิหร่านมีทั้ง อิรัก มีทั้งอิรักคูเวตอะไรต่ออะไรพวกนี้รวมทั้งเลบานอนอะไรต่างๆพวกนี้ด้วยเนี่ยมันก็ทำให้ราคาน้ำมันสูงขึ้นครับทุกครั้งครับ